เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาไหว้พระตรีมูรติ และพระพิฆเนศที่หน้า Central World ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรอะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกัน ชุดเท่าไหร่คะถ้าปกติไหว้
พระพิฆเนศ70พระตี้100
ชุดละ70
พระพิฆเนศ70พระตี้100ค่ะ
อ๋อดอกไม้ใช่ไหมคะพวกทุกถึงนะอ๋อ
พระตรีมูรตินะคะ สามารถขอพรเรื่องความรัก สุขภาพ การงาน โชคลาภ และการเงินได้ค่ะ พระตรีมูรตินะคะ มีความหมายแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ทั้งเรื่องความรักและก็เรื่องงานนะคะ ฤกษ์ที่ดีในการมากราบไหว้นะคะ นิยมเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ เวลา 9:30 นช่วงเช้า และเวลา 21:30 น.ในช่วงกลางคืนนะคะ สิ่งที่ควรเตรียมมาเพื่อขอพรความรักจากพระตรีมูรตินะคะ ก็เขาจะนิยมมีดอกกุหลาบแดง 9 ดอก หรือพวงมาลัยดอกกุหลาบ 1 พวง แล้วก็ธูปสีแดงจำนวน 9 ดอก เทียน 1 คู่นะคะ แล้วก็น้ำแดง 1 ขวด ผลไม้ที่มีสีแดง เช่นแอปเปิลค่ะ มาไหว้พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จกันต่อเลยค่ะ คำบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศนะคะสามารถขอพรเรื่องความสำเร็จ การเรียน การงาน โชคลาภ และธุรกิจค่ะ สิ่งที่ใช้ในการสักการะองค์พระพิฆเนศนะคะ นิยมใช้พวงมาลัยดอกดาวเรืองค่ะ